บ่ต้องกลัวเนอะ ดูน้อง เดี๋ยวยายจะไปถ่ายคลิป
ครับ ลำโตนี้ต้องมีความอดทน อดทนคืออะหยัง อดทนคือความฮ้อน เพราะว่าอยู่ในคาบของสิงโต หรือคาบของแมงโต ต้องมีความอดทน และมีไหวพริบตวย เวลาเปิ้นยื่นสตางค์หื้อเป๋นอาหาร ตอนนี้ก็ต้องใจ๊ไหวพริบนะครับ ควักเรียกนะครับ อาหารมาก่อนเพื่อที่จะหื้อแข็งแรง การละเล่นนั้นมันจะได้แข็งแรง ถ้าบ่มีอาหารมันก็อ่อนแข้งอ่อนขา แกว่งก้นก็บ่ได้นะครับ ถ้าอาหารไปแกว่งก้นได้แข็งแรงนะครับ พี่น้องคณะศรัทธาท่านไหนจะให้อาหารแมงโตนะครับ ก็เจิญเน่อ หื้ออาหารเน่อ เป๋นก๋านส่งเสริม เอาหื้ออาหาร อาหารจะเป๋นอาหารเล็กอาหารใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่อาหารเขียวอาหารแดง เข้าไปเน่อ เดี๋ยวลำโต ไหว้สาของอำนวยการนะ โอ้ย ไหว้แต่อาหารมาสักอัน ตรงหน้ากองอำนวยการหันว่าเป๋นเทศบาลตำบลจันจว้า ก็นึกว่าจะมีอาหารพ่อง อาหารก็บ่มีเลย
เก่งนะ
ครับ ลำโตลำนกนี้เป๋นศิลปะแห่งอย่างนึ่ง มันจะมีคู่กั๋นลำนก แล้วก็ลำโตนะครับ วันนี้มาแต่แมงโตเนาะ
เดี๋ยวแบมบู
แมงนกก็มา
น้อย
นะครับ
จะดูไหม
บางตี้จะมีคู่กั๋นนะครับ
แบมบูเอาให้นะ แบมบูเอาให้นะ
ไล่ขออาหาร ไล่ขออาหาร เพื่อจะสร้างพลังให้แบมบู แล้วก็
เดี๋ยวแบมบูให้นะ แบมบูไปให้ ไป ไป เดินไปให้ แบมบูเอาให้ลูก
มีอาหารเอาให้เลยเนอะ อาหารเอาให้เลย จะได้แข็งแรง
บัวให้ลูก แบมบัวให้ลูก แบมบัวให้ แบมบัวไปให้
ฟ้อนสามปอยหลวงของวัดพระธาตุดอยกู่แก้ว เป็นตัวแทนวัดพระธาตุดอยกู่แก้ว หื้อเตรียมพร้อมเลยเนอะ ขณะนี้เวลา 11 โมงกว่าแล้วนะ หื้อเตรียมพร้อมไว้นะครับ เพื่อความรวดเร็ว
บัวให้ลูก ออกมา บ่มีสตางค์
อ้อนเนาะ อ้อนตัวนี้ ตัวนี้อ้อน อ้อน อ้อนอาหาร เนาะ เนาะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า
บัวไปจับ บัวไปยืนตรงนั้น ยืนมาถ่ายรูป ยืน หันมานี่ หัน
ที่ศาลา
โอ้ โอ้ โอ้
นิมนต์รับประทาน หรือฉันภัตตาหารเพล
ตังค์ไม่มีแล้ว สองคนน้อง เอาไปให้อีกไหม บัวไปให้อีกไหม เอาอีกไหม เอาก่อน ไม่แล้วเนาะ อ๋อ อ๋อ นี่จะไปให้ไหม
ถนอม ตุ๊ลุงแล้วเปิ้นฉันภัตตาหารเพลนะ อ๋อ กิเจ อ๋อ ที่นะครับ ทางเทศบาลทุกท่านนะครับ ได้รับประทานอาหารเด้อ ตรงที่เต็นท์นะครับ ติดๆ กับกองอำนวยการนะครับ เจิญ เจิญ เจิญครับ ป้อหลวงทุกหมู่บ้านนะครับ 23 หมู่บ้าน เจิญเน้อ ท่านสมาชิกสภา ท่านพ่อหลวง ท่านเจ้าหน้าที่เทศบาล เจิญครับ เจิญครับ อาหารลูกมีเปล่า คุณแม่ว่าใด แม่จ๋า ครับ พี่เลี้ยงว่าวนไปนะครับ วนไปมันฮ้อน พอดีอากาศมันบ่ฮ้อน อยู่ด้านในฮ้อนขนาด อยู่ด้านนอกเฮาบ่ฮ้อน ครับ เส้นสลากนะครับ เส้นสลาก ท่านไหนที่ยังบ่ได้เอาเส้นสลากมาเปาะมาฮอม ก็ขอน้อมเจิญเน้อ เส้นสลากนะครับ คณะศรัทธาพี่น้องนำเส้นสลากมา ยังบ่ได้มาเปาะมาฮอมที่กองอำนวยการ ครับ ตอนนี้ก็จ้างฟ้อนนะ จ้างรำ จ้างแต่ง จ้างย้อง ก็ได้ผ่านไป ตอนนี้ถึงเม็งโตนะครับ เม็งโต ฉะนั้นเม็งโตไหว้สา ซึ่งเทวบุตรเทวดาไหว้สาขอบคุณพี่น้องคณะศรัทธาที่หื้ออาหารเรียบร้อยแล้ว ก็ขอหื้อท่านได้ออกจากโตมา หรือว่าบ่ออก เดี๋ยวจะได้รับสินน้ำใจจากพ่อหลวงนะครับ สุชาตินะครับ ตัวแทนนะครับ คือทางท่าน สท.เกสร แสงคำหล่อ จะได้มอบสินน้ำใจเป็นตัวแทนคณะศรัทธาเนอะ